ละครสยาม แปดหนึ่ง ขอเสนอนิยายชีวิตรักของวัยรุ่น เพราะว่าฉันรักเธอ ขึ้นชื่อว่าความรัก ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักของหนุ่มสาวเท่านั้น แต่ความรักอื่นที่บริสุทธิ์ ก็เป็นพลังให้เกิดความร่วมมือร่วมใจกัน ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยมนต์วิเศษที่ว่า เพราะว่าฉันรักเธอ ละครสยาม แปดหนึ่ง ขอเชิญท่านฟัง เพราะว่าฉันรักเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวชั่วโมงสังคมเราโดดนะต้นโตวิลลี่ห้าว
ไปไหนกันนะ
เป็นหน้าไปแล้วก็รู้เองอ่ะ
โดดอะไรวะอาจารย์ใหญ่เพิ่งภาคทันเอาไว้แบบแมปนะ
แต่เราไม่ได้ซ่านอกโรงเรียนนี่หว่า เพียงแต่ว่าเบื่อชั่วโมงสังคมจะตายอยู่แล้ว อาจารย์สอนเสียงหน้าง่วงจะตายไป
ใช่พูดเหมือนท่องชีตก็มีแจกแล้วด้วย อ่านชีตเอาก็ได้วะ
กูก็ไอ้โตแล้วใกล้แว่น จ่อไปก่อนนะ เรากูนั่งข้างหลังไปแล้วสบายเลย
เออแล้วกูจะตามไปไอ้วิลลี่กับต้นตามไปที่หลัง
อาจารย์จะจับได้สิวะตอนนี้ครูครูก็เพ่งเล็งพวกเราจะตายไปอ่ะ
ชั่วโมงอาจารย์อื่นก็หนีไม่ออกหรอกแต่อาจารย์สังคมเนี่ยง่ายสบายมาก
ใช่ใช่ อาจารย์เล่นยืนหลับตาท่องคาถาร่ายยาวอย่างนั้นเอ็งแวบได้เชื่อกูนะ
เอ็งออกไปก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้
อืม กูไปคอยก่อนนะ
อืม
เฮ้ย อยู่รับเช็คชื่อก่อนดีกว่าวะ
เอ็งดัดเสียงขานแทนก็ได้นี่หว่าไอ้ต้น เวลาอ่านชื่ออาจารย์ไม่เงยหน้าหรอก กลัวอ่านผิด ใครขานอาจารย์ก็ไม่รู้
เออเองสามคนไปก่อนกันแล้วกัน
หนีอีกแล้ว
นี่ไม่ใช่ธุระหน้าน้องสาว
เราไม่ใช่น้องแกแต่ชาติหมา
อ้าวเขาไม่ด่ากันง่ายๆล่ะ
ใครไปด่ายะ
กลับมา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 
นักเรียนเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่ะครู
อ่าสวัสดีนักเรียน อ้าวนั่งได้ นั่งทำไมต้องมีเสียงด้วยล่ะ อยู่ในระเบียบวินัยกันหน่อย วันนี้จะสอนเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ครูจะเขียนกระดานให้หัวข้อก่อน เพื่อนักเรียนจะได้เตรียมจด
เฮ้ยวิลลี่ เอ็งเล่นอะไรวะ
จะยุ่งนะกำลังมัน
เงียบ ครูยังไม่อนุญาตให้พูดอย่าพูด
เฮ้ยวิลลี่
เฮ้ยเฉยหน้า
ภายหลังที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ได้ทำการยึดอำนาจการปกครองในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่งแล้ว
ช้าๆอาจารย์ค่ะหนูจดไม่ทันค่ะ
จนม.ปลายแล้วยังเขียนหนังสือไม่คล่องอีกเหรอแม่สาริกา
จดหมายรักเขียนคล่องครับอาจารย์ครับ
ทะลึ่ง
เงียบ ฟังต่อไป
เฮ้ยวิลลี่ พออาจารย์หลับตาอีกครั้งนะ กูจะโดดนะนะ แล้วมึงรีบตามไปละ ไอ้สามคนนั้นมันรออยู่นานแล้ว เอ็งอย่าลืมหนีบเอาไอ้ต้นไปด้วยนะ
เออ
อ้าวต่อไปนะนักเรียน จอมพลสฤษดิ์ได้ระดมนักวิชาการและผู้ชำนาญงาน ในสาขาวิชาการต่างๆมาช่วยกันแก้ปัญหาของบ้านเมือง ในการนี้จอมพลสฤษดิ์ได้จัดตั้งสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ขึ้นมาเป็นครั้งแรก เพื่อทำหน้าที่วางแผนพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของชาติ
เดี๋ยวค่ะอาจารย์จดไม่ทันค่ะ
จนกระทั่งรัฐบาลได้ประกาศใช้
เฮ้ยกูไปนะวิลลี่
เออ
เอ๊ะ เมื่อกี้นี้ใครเดินออกไปจากห้อง ฮะ นายอนิรุทธใครเดินออกไป
ใครครับ เอ๊ะใคร เกล้านายเห็นใคร
ไม่โน่เรากำลังจดเนี่ย
ไม่มีนี่ครับอาจารย์
ครูเห็นนะ ครูลืมตาขึ้นพอดี
อาจารย์ต้องหลับตาสอนทำไมล่ะคะ
เข้าสมาธิให้แน่วแน่ไงล่ะ
อาจารย์ท่องมาเหรอครับ
นี่อย่าชวนเขว ใครออกไปเมื่อกี้
ไม่มีหรอกครับ ลมพัดใบไม้ไหวเป็นเงาเงานะครับอาจารย์ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเรียนต่อเรียนต่อ เออเมื่อกี้นี้ไปถึงไหนแล้วล่ะ
รัฐบาลได้ประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับแรกอาจารย์
อ่าใช่ใช่ เพราะเศรษฐกิจทรุดโทรมมาต้องแก้ไขเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน อาณาประกาศสิทธิ์ยกมือทำไมฮะ
ผมผมสุดจะทนเลยครับอาจารย์
ทำไมล่ะเรื่องอะไร
ผมทนให้อาจารย์เหยียบย่ำซ้ำเติมคุณแม่ผมต่อไปอีกไม่ไหวแล้วหาว่าทรุดโทรม หาว่าแย่ แม่ไม่แก่สักหน่อย
อะไรกันครูไม่ได้เอ่ยถึงคุณแม่ใครเลย ครูกำลังสอนเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ
นั่นแหละครับเธอก็แม่ผมชื่อเศรษฐกิจนี่ครับอาจารย์
ฮะอะไรนะ
แม่ผมชื่อเศรษฐกิจนะแล้วอาจารย์ก็ย้ำอยู่นั่นเองว่าจะต้องพัฒนาพัฒนาพัฒนาผมทนไม่ไหวแล้วครับต้องขออนุญาตไปปัดว่าหน่อยครับ
อ่าออกไป
ขอบคุณครับ
เอ๊ะแปลกฮะ ร้องไห้แล้วปวดปัสสาวะ
แม่ก็ชื่อแปลก
แม่ใครกันว่าชื่อชอบก้นชื่อเศรษฐกิจ
แม่ผมครับ
แม่เจ้าวิลลี่ก็ชื่อคุณนายเส้งกิจครับแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นไทยว่าเศรษฐกิจ อ๋องั้นหรอกเหรอ อ้าว จะออกไปปัสสาวะก็ออกไปสิประกาศสิทธิ์รีรออยู่ทำไมล่ะ
คือว่าอันนี้รู้เขาก็ปวดครับอาจารย์
เธอรู้ได้ไงในเมื่อเธอนั้นไม่ใช่ตัวของเขา
รู้ครับ action มันบอกฮะแต่มันเป็นคนขี้อายครับไม่กล้าบอกจารย์เอาไอ้ต้น อายสิวะให้สมเหตุสมผลหน่อย
แม่ก็กูไม่รู้จะอายไงอ่ะเอาอายก็อายวะ
เออเห็นไหมครับมันอายใหญ่เลยเอออย่าม้วนมากสิ เดี๋ยวตัวมึงเป็นเกลียวแกะไม่ออกครับ มามันอายครับเพราะมันเป็นโรคช้ำรั่วปัสสาวะบ่อยๆดีไม่ดีกั้นไม่อยู่ราดแล้วก็ล้างโรงเรียนกันเชียวละเพราะเมื่อกลางวันเนี่ยมันกินผักสตอร้านป้าด้วย
อ้าวไปตามสบายเถอะโยม
เฮ้ยต้นรีบไปสิอาจารย์อนุญาตแล้ว อย่าลืมนะเอากระเป๋าไว้ด้วยอ่ะ
อานี่ไปปัสสาวะทำไมจะต้องเอากระเป๋าไปด้วยล่ะ
ทิ้งไว้เดี๋ยวหายครับปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่ยอมไม่ขี้ขโมย
ฮะหายขโมยเหรอ
เงียบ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 หน่อย
อะไรคนว่าหาขี้ขโมยได้ยังไงวะ
จริงๆนะคะหนูไม่ยอมคนนะคะหนูไม่ยอมค่ะแหมเสียศักดิ์ศรีหมดเลย
ทำไมไปกล่าวหาเพื่อนเขาอย่างนั้นล่ะ
อ๋อโทษทีพวกเราไม่ได้ว่าขโมยแต่พวกนายชอบแกล้งเรานี่ว่า ไปให้ต้น เดี๋ยวไอ้พวกนั้นคอย
พวกไหนคอยอีกล่ะ
เออปัสสาวะสิครับมันมาออกันหน้าก๊อกแล้ว
เอาไปไปเลยเร็วๆเลยเชียวไปไป
นาชาติ เอ็งนัดนะดีแล้วเหรอ
อืมดีแล้ว บอกให้วิลลี่หิ้วไอ้ต้นมาด้วย
แล้วทำไมช้าวะ
ไม่รู้สิ ไอ้วิลลี่มันได้เกมกดมาใหม่ เลยเล่นซะเพลินก็ไม่รู้
ไอ้เวรเอ้ยเล่นทำไมว่าเกมกด ไม่มันมันหนีโรงเรียนแล้วนะ
ใครจะไปรู้มันล่ะเฮ้ย ออกเดินหน้าเหลือมานู่นแล้วเว้ย
โอ้ทำไมช้านักวะ
ก็วันนี้ครูไม่ค่อยหลับตา สงสัยท่องคล่องแล้วสอนปากเปล่าแล้วออกมาลำบาก
พร้อมแล้วใช่ไหมพวกเรา
อืมพร้อมแล้ว
งั้นกูปีนก่อนนะ
เออเอ็งก่อนไป
แถมไอ้ต้นยังยัดท่าซะอีกจะเบี้ยวให้ได้ไม่ค่อยจะยอมออกมาเลย
ล่มบ่อยๆก็เซ็งว่ะพวกมึงอ่ะน่าจะเรียนกันให้เต็มวันเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะ
โอ้เครียดเกินไปเรียนอยู่ได้ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง เด็กอัจฉริยะอย่างกูเนี่ยแค่เวลาสองชั่วโมงก็พอแล้ว
แต่เวงต้องซ่อมแทบทุกวิชานะเว้ยไอ้ห้าว
กูเรียนละเอียดว่า ให้ปีนนะปีนปีนปีนไอ้ชาติขึ้นไปแล้ว
นักเรียนโปรดทราบ นักเรียนโปรดทราบ ขณะนี้หน่วยปราบยุงของกระทรวงสาธารณสุข พร้อมที่จะลงมือปฏิบัติการปราบยุงตามที่ได้ประกาศไว้ตั้งแต่เมื่อตอนเช้า ดังนั้น จึงให้นักเรียนเลิกเรียนและกลับบ้านได้ เว้นความสะอาดวันนี้ให้มาทำพรุ่งนี้เช้า
อืมเซ็งตายเลย อุบายหลอกอาจารย์ซะแทบตายเกิดเลิกก่อนเวลา
เฮ้ยชาติห้าวเด่นลงมาเถอะเว้ย ไม่ต้องปีนแล้วเว้ยออกทางประตูเถอะวะ
เฮ้ยไม่ต้องฮะลงทางนี้อะ เสียเลิกหมดเลย ทำไมพวกเราไม่รู้วะว่าวันนี้จะฉีดยุง
ก็พวกเองมาสายอ่ะเขาประกาศตั้งแต่เข้าแถวตอนเช้าแล้ว
ครูก็น่าจะรู้ว่ากูไม่เคยมาเช้า ทำไมไม่เป็นประกาศตอนพักสิบห้าวะ
มากไปเว้ยไอ้ห้าวให้ลงมา
ไม่ลงอะเสียศักดิ์ศรีหมด
แล้วทำยังไงวะ
ไอเด่นไปหาผู้อำนวยการกับข้า ขอร้องให้เปิดเรียนใหม่แล้วเราหนีใหม่ ทำเก็บประวัติวะ
เวอร์ไปแล้วไอ้ห้าวไอ้แว่นไอ้วิลลี่ ออกไปรอก่อนไป ไอ้ต้นไอ้วิลลี่ว่าจะเยี่ยวไงไปสิแก้เซ็ง ข้ากับไอ้ห้าวจะโดดว่ะ
ไปต้น
อะไรกันวะไปฉี่ก็ต้องเอาข้าไปด้วยเหรอ
เออน่าแม้แต่เวลาข้าจะนอนกับเมียข้ายังเอาอีกไปด้วยเลย
ไอ้เวรเวอร์ไปเหมือนกันละวะ
ถ้าไอ้ต้นไม่ยอมไปนอนด้วยเวลาเอ็งนอนกับเมียไอ้เด่นชวนข้าข้าไปด้วยวะ
ข้าก็ไม่ชวนเองอะเด้
เฮ้ยไม่แน่จริงนี่วะ
แหมดูนั่นสิสุดาฝ้ายลิงอยู่บนกำแพงโรงเรียนน่ะ
สมแล้วที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณว่าเป็นนักเรียนเลวเด่นขนาดโรงเรียนประกาศหยุดแล้วยังโดดร่มเลย
ทางออกเขามีก็ไม่ออกจะต้องปีนกำแพงด้วย
สงสัยเป็นโรคจิตว่ะ <laughs> ไปกันเถอะดูพวกบ้านี่เสียหูเสียตา
เฮ้ย ทีอย่างเงี้ย ทำไมไม่เห็นมีใครในพวกเองด่าตอบวะ พอเป็นกลุ่มอื่นกูเห็นพวกมึงลอยหน้าลอยตาว่าก็เสียคนเนี่ย ทีกลุ่มยายฝ้ายเนี่ย พวกมึงเงียบกันยังกับหมาถูกใส่ตะกร้อปากเนี่ยมันเพราะอะไรกันวะไอเด่น
เพราะว่ากูอยากจีบยายอ้อยอ่ะ
มึงไล่ชาติ
กูอยากจะจีบยายดาวอ่ะจุ๋มจิ๋มน่าจูบ
เอ็งละยืนซึมอยู่ได้ไอ้ต้นจะจีบใครวะ
กูเหรอ กูเออ ไม่รู้อ่ะกูกูไม่รู้อ่ะ
ขอเลี้ยงขอเลี้ยงหน่อยนะป้านะป้าผมตีได้ยัง
ใน
ป้าป้าครับ
เขาผ่าน
ป้าป้า ราดหน้าไม่ใส่ไข่ จานละเท่าไหร่ป้า
ห้าบาทถามทำไมกินอยู่บ่อย
เฮ้
ใช่ป้าแต่วันนี้เราหกคน รวมตังค์แล้วได้แค่ยี่สิบสี่บาทเท่านั้นเอง ปลายเดือนนะป้านะ ถังแตกดังโพละเลยเราก็เลยอยากถามป้าว่าเออ
ๆเอาละเอาละเป็นอันว่าหกคนจะกินราดหน้าไม่ใส่ไข่
ฮะป้าแต่
เรามีตังค์เท่าไหร่
ก็ยี่สิบสี่บาทป้า
ยี่สิบสี่บาทหกจาน อ้าวเอามา ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบสี่แต่อย่าบ่อยนักนะลูกนะป้ายังไม่รวยของก็ต้องซื้อเขาเงินสด
ๆครับป้า
ป้า
รอเดี๋ยวนะไปนั่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้กลวกเอาไปให้
ขอน้ำเปล่านะป้านะไม่ต้องน้ำแข็งหรอก พอกลัวคอ
โอ้น้ำแข็งเปล่าก็ได้มันจะจนเพราะไอ้น้ำแข็งเปล่าหกแก้วนี่ก็ให้มันรู้ไป
โอ้โห
กลวกเอ้ยอย่าถลายนะ มาเอาข้าวไข่เจียวไปส่งโต๊ะสอง แล้วก็เอาน้ำแข็งเปล่าให้เด็กๆหกแก้วด้วย
ได้ป้าพี่ชายไม่ต้องหรอก เมื่อป้าแกให้กินฟรีแล้วเดี๋ยวพวกเราไปทำเองก็ได้ ไม่เป็นไรไม่ลำบากหรอก เราทำเองอ่ะพี่ชายบริการที่โต๊ะนักเรียนหญิงนะเถอะมากลุ่มใหญ่แล้ว
นี่ขอเลี้ยงโอเลี้ยงของฉันโอเลี้ยงนะ
ของฉันน้ำใหญ่
มีน้ำแข็งสามด้วย
ซี่ขวดใหญ่ด้วยขวดนึง
ไม่เอา
แหมแหม เขามีตังมาโรงเรียนคนละเท่าไหร่นะฟุ่มเฟือยกันดีจัง
เอออย่าไปสนนะคนลำเลือกเกิดไม่ได้นี่ว่า
แต่ป้าแกใจดีนะ เฮ้ยนั่น จอมซ่าก๊กนั้นมาแล้วเว้ย
เฮ้ยตามเรื่องเขาเถอะนะพ่อแม่เขารวยไม่ต้องเรียนก็มีกิน
ใช่ไม่ต้องยุ่ง
ชาเหมือนมีทรัพย์นะเพื่อนนะ
เฮ้ยตัวใครตัวมันเฮ้ยแน่ราดหน้ามาแล้วเว้ยแม่หอมฉุยเว้ย
ครับ ราดหน้าใครบ้างครับ
เฮ้ยของพี่เลย
เฮ้ยนะเฮ้ยเอาเงินมารวมกันก่อนว่าว่าได้เท่าไหร่ กูจะซื้อของให้อ้อย
birthday เหรอวะชาติ
เอ็งรู้ได้ไงวะชาติกูไม่เห็นเขาเจรจากับเอ็งสักคำนี่วะ
น่าเอาเงินมาสิ ทีใครทีใครวะทีเองข้าก็จะเรียรายให้
ให้มันจริงนะเว้ย
จริงสิวะอ้าวไอ้วิลลี่ ไหนเงินเอง
ข้ามีแต่นี่วะ
อะไรของเองวะวิลลี่
ไม่รู้จักเหรอไม่เคยเห็นไงฮะ
อะไรวะ
เอ็งเคยได้ยินไหมที่เขาว่าคำว่าสมาชิกย่อมหมายถึงสิทธิพิเศษไง
เฮ้ย
Credit card เหรอ
เออเอ็งค่อยฉลาดขึ้นหน่อย
นี่แน่นี่แน่ลามไปขี้กลากชนะไอ้วิลเล่นะมึงมึง
โอ้คลากแล้วโอ้ย
แล้วเอ็งเอามาให้ข้าทำไมข้าต้องการเงิน
อ๋อเอาการ์ดเนี่ยไปรูดสิ แล้วเอ็งจะซื้ออะไรให้อ้อยก็ย่อมได้
หน่อยเอ็งรูดไปคนเดียวเว้ยการ์ดทุกชนิดไม่มีสิทธิ์ใช้ในร้านป้า
ใช่ใช่ ถ้าไม่มีเงินจริงๆก็แปะโป้ไว้ก็ได้ ป้าแกก็ให้ทุกที
เออจริงด้วย แล้วนี่เด่นล่ะไปไหนไอ้แว่นด้วย
ทำทับอิลีก็นักเรียนมสามนั่นไง
ทุย ไอ้นี่ชอบอ๋อ
เดี๋ยวเขาก็ด่าให้หรอกวะ หาเรื่องนี่วะ
ขอโทษน้อง พี่กำลังจะทำหนังสือรุ่น อยากจะสัมภาษณ์น้องๆไปลงหนังสือได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากน้องชื่ออะไรอยู่ห้องไหน และที่บ้านน้องมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีค่ะแต่ใครโทรไปพ่อรับทุกทีอ่ะ
อ๋องั้นก็ไม่จำเป็นหรอก น้องเคยเห็นหน้าพี่บ้างมา
จำได้แล้วค่ะ พี่คนเนี้ย ที่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนน่ะเหรอเล่นกีฬาอะไรน่ะ
แหม่ถ้าน้องจำได้จะต้องถามพี่เหรอจ๊ะ
อืมใช่ต้อยไม่ต้องถามพี่เขาหรอกจะบอกให้ก็ได้ เขาเล่นโดดร่มไงล่ะวันก่อนที่ร่มไม่กลางแหมครูให้รางวัลซะ แหม นักกีฬาประเภทนี้นะพ่อแม่ก็อายแย่นะนะพี่นะ อ้าวไปไหนแล้วพี่พี่พี่กลับมาก่อนไหนว่าจะสัมภาษณ์ไงล่ะมาสัมภาษณ์สิพี่มาเลยพี่ เดินเนี่ยไปเลย
ไงวะจีบอ้ออ้อฮะ
เด็กๆไม่อยากยุ่งด้วย
เฮ้ยเวนเด็กมันฉีกหน้าเองได้ยินดังแควกแควกมาถึงที่นี่นะ แล้วแว่นน่ะ
ไปซื้อขนมมากินนั่นไง
ทำเป็นหนอนหนังสือเดินอ่านถุงขนม ไอเวรเอ้ยหนีโรงเรียนทุกวันนะทำขยัน
เพราะว่า เพราะดีนะ
กลอนอะไรวะ
ไม่รู้เขาว่าเงี้ย ความรักเปรียบเหมือนไฟ อยู่ไกล ก็ไม่ได้รับแสงสว่างและความอบอุ่น อยู่ใกล้เกินไปก็
ใกล้เกินไปก็เหยียบตีนกู
มึงไม่รู้สึกเลยเหรอฮะไอ้หอก
โอ้ยขอโทษทีขอโทษที
ขอโทษมันหายเจ็บแล้ววะไอ้เวรเหยียบตั้งนาน
ก็ข้าไม่ทันเห็นน่ะ
ไม่ทันเห็นแล้วทำไมเองเหยียบตีนกูถูกวะฮะจะพ่อเว้ย
ไปไปไปดูดิดูดิ
ใครวะใครวะใคร
ไป ไป ลงบอลกันใหญ่แล้วอ่ะ
ใครวะ
ไปดูเถอะเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่ก็รู้โดนกินแถวเราเว้ย
อ๋อไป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 เว้ย
ไปดูหน่อย
เรื่องมวยหมู่นี่ชอบเว้ยไปดูหน่อยเว้ยแล้วเว้ย นี่เอาสิเอา
เอา
ไปแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยนั่นไอ้แอดดีหว่าต่อยกับเด็กเข้าใหม่เว้ย
ชั้นไหนวะ
มสี่มั้ง
มสี่เหรอเออผู้หญิงหรือผู้ชายแน่วะเนี่ย
ผู้หญิงอะเด้นุ่งกระโปรงไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยแต่ผมเข้าท่าทางผู้ชายนี่หว่าเนี่ยเฮ้ยมันเตะเก่งด้วยไอ้แอดลงไปกองแล้วเฮ้ยห้ามไปอย่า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 
หยุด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 พ่อคนแม่คนหยุดหยุดจ้าหยุดหยุดหยุด
เข้ามาได้เลยหมาวัดมาเลย
ตายแล้ว แอดนี่แกอย่านะ แกนี่ผู้ชายอะไรรังแกผู้หญิงเจ้าค่ะผู้ชายมาต่อยผู้หญิงช่วยกันไว้สิแล้วกันมึงดูอยู่ได้แอดช่วยกันสิ
เฮ้ยอย่านะอย่าทำก็ได้แอดนะอย่าทำเขา
ไม่เอาไม่เอาพอเฮ้ย
เฮ้ยไม่เอานะแอดพอเว้ย
เฮ้ยมันมาต่อยเราก่อนทำไมล่ะ
ก็ยังมาแซวก่อนดีกว่า
แซวที่ไหนวะก็ถามแค่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเท่านั้นเอง ก็อัดกูก็ให้แล้วโอ้แต่พอเหยียบมัมแลบเลย
เข้ามาสิ
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา
ข้าจะบีบเองให้หน้าเขียวไม่ต้องทำพันกันละมึง
เออมันแข็งน่าดูอ่ะ
ใครเห่าอีกวะ
ปลาหน้าลูกพี่
มันต้องอัด
เออเข้ามาเลย
นี่อย่านะอะไรจะรังแกผู้หญิงหน้าไม่อาย
อัดมั่งซะเลย
นี่ขอดีนะรัฐเลิกกันนะเลิกกัน
พ่อมันหาว่าฉันเป็นผู้ชาย
หน้าผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันเราเรียนด้วยกันแท้ๆหนังนิดเบาหน่อยอภัยกันเถอะน่านะป้ายขอร้องเลยอย่ามีเรื่องกันเลย
ก็ได้อย่าแย้มไปแล้วกันว่า
ไม่กลัวเว้ย
เลิกทีรัฐ
ก็ได้ได้
เดิน ดูเดินสักเลย โยกไปโยกมา
บุคลิกดีจังเลย
ไอ้แว่น
ใช่ประทับใจจังวะ
กังเวมาไอ้แว่นเอ้ย
ทำไมวะถูกชะตานี่หว่า
ไปเรียนข้าวแล้วเว้ยไปเข้าแถวเว้ยไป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 เว้ยเร็ว
ไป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 
ไปเว้ย
หนีทีไปวะบ่ายเนี้ยเอามา
วิชาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องถามนะหนีก็แล้วกัน
เฮ้ยข้าไม่ไปนะใครจะไปก็ไปไม่ต้องชวนข้า
ทำไมอ่ะ
ข้าเซ็งแล้วอยากจะเรียนมั่งจวนสอบนะเดี๋ยวสอบตก
เอ้ยตกก็เรียนซ้ำสิวะ
ใช่ใช่
พ่อแม่ข้าไม่รวยข้าล้างผลาญเหมือนเองนี่หว่าแล้วข้าจะหนีก็หนีข้าไม่หนีเว้ย
ข้าก็จะไม่หนีอ่ะ
แล้ววันน่ะ
ไม่อะเย็นนี้ข้าจะดักเจริญสัมพันธ์ไมตรีไม่โทรกับยายรัตว่ะ
อ้าว ไม่มีใครไปกับข้าเลยเหรอวะ
เออไม่ไปไม่ไป
ไปไว้
เอ็งกลัวเสียฟอร์มก็ไปคนเดียวสิวะ
เออ ไม่เอา ข้าก็ไม่ไปเหมือนกัน
ก็ดีงั้นเข้าเรียนวะไปไปไป
อ้าว มาจับกลุ่มอะไรกันตรงนี้
อาจารย์
ถึงเวลาเข้าแถวทำไมไม่เข้าแถวฮะ
กำลังจะไปครับ
อาจารย์มา
ไปเข้าแถวหรือไปนอกโรงเรียน
แหมครู พวกผมกำลังจะเป็นคนดีครูก็มาประมาท
นั่นสิ
ถูกใจดำมั้ง จวนสอบแล้วนะอย่าหนีเลย ไว้หนีเอาตอนสอบไล่แล้วปิดเทอมดีกว่า อนุญาตให้หนีตลอดเลยไม่ต้องมาอีกก็ได้
แหมครู ตลกก็ไม่บอกด้วยเฮ้ยพวกเรา
ทำไม
ต้องจี้ไหมวะ
มามาครูจี้เอง
โอ้ไม่เอาครับไม่เอาครับเล่นจี้ในกำปั้นนี่ผมกลัว
ไม่งั้นพวกเธอไม่รู้สึกนี่
กลัว
เรากำลังจะไปเข้าแถวครับครู
อืมดีมากไปสิไปไป แหมวันนี้ครูดีใจจัง
ไปไปก็แถวห้าว
ไป
กูไม่เคยเข้าแถวตอนบ่ายเลยอ้าวลองสักบ่ายสิเผื่อฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาลมั่ง
ต่อไปนี้เราจะพยายามเป็นคนดีครับครู
สาธุขอให้จริงเถอะ
ไป
ไปก่อนครับ
ไปไปไปครับครูครับ
เข้าทีแล้วตอนบ่าย
ขณะนี้ท่านกำลังฟัง เพราะว่าฉันรักเธอจากละครสยามแปดหนึ่งละครสยามแปดหนึ่งละครสยามแปดหนึ่งละครสยาม